สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับ Sigma Seven แล้วก็กลับมาสู่เกม FIFA ยี่สิบ Ultimate Team นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่านี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของภาคนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่านี่ก็มาถึงสัปดาห์สุดท้ายของ Team of the Season So Far แล้วนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือเปิดแพ็ค Deluxe นะครับ Team of the Season So Far การันตี ซึ่ง อี เอ เนี่ยได้ปล่อยออกมา สอง อัน ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าเกิดบั๊กอะไรกันขึ้นนะครับ ไม่รู้แหละ เราทำทั้งคู่นะครับ เพราะว่า Deluxe Team of the Season So Far เนี่ยก็คือมันมัดรวมตัวเทพๆของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปมาแล้วนะครับ ทั้งจากสัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกก็ตาม จะเป็นลาลิก้า บุนเดสลีกา เซเรียอา รวมไปถึงลีกเอิงด้วยนะครับ ตัวเทพๆคืออยู่ในนี้ และแถมให้มาอีกตั้งใบหนึ่ง มีเรื่องอะไรที่เราจะไม่ทำใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไป submit กันก่อนนะครับ ก็ เอส บี ซี อันแรกนะครับ นี่ได้เอามาใช้เลยนะครับ คามาร่านะครับ แปดสิบเจ็ด เอามาเผาเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ประปราย ทำไม่ยากเลยนะครับ อีกอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ Team of the Season So Far ด้วยนะครับ อาจจะใช้แค่ Team of the Week หรือว่า Team of the Week Moment นะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว บอกเลยว่างงมาก ให้แบบ ให้แบบง่ายมากอะ หรือว่ามันจะให้เกลือหรอวะ ไม่แน่ใจนะครับ ใช้ทีมเรตติ้งรวมแค่ แปดสิบหก เอง Chemistry หกสิบ หรือว่ามันล่อเรามาก็ไม่รู้นะ มาแล้วนะครับ อันแรก มันให้มาตั้งสองอัน มีอะไรที่เราจะไม่ทำล่ะ ใช่ไหม อันที่สองนะครับ ก็เจ็บตัวอยู่นิดนึงนะครับ ใช้ปิเก้เดโคนะครับ ที่ไปเปิดแพ็ค Prime Icon มานะฮะ ซื้อสลิมมานี่มานะครับ แล้วก็ใช้ตัวนักเตะที่เป็น storyline นะครับ โอเค submit ไป bye bye เดโค ขอให้มีตัวที่มาทดแทน แล้วมันคุ้มกับสิ่งที่เราเผาไปนะ เรียบร้อยนะครับ submit ไปแล้ว สอง เอส บี ซี ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ดองแพ็คไว้ตั้ง ยี่สิบห้า ใบ ก่อนที่เราจะไปถึงเปิดแพ็คการันตีเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเปิด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ใบพวกนี้ก่อนนะ เราไปแบบเร็วๆเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเปิด ถึงแม้ว่าจะเป็นแพ็คง่ายๆก็ตามนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีใครบ้างที่เรามีโอกาสได้นะ ผมจะเริ่มตั้งแต่เรทที่ต่ำที่สุดของสัปดาห์นี้เลย โกซัมเมอร์ เก้าสิบสี่ ครับ ถ้าได้ไปนี่ร้องไห้น้ำตาแตก คือ ไม่เอาโกแล้วอะ กองหลังก็ไม่เอา มีเฮนเดอร์สันนะครับ เก้าสิบสี่ คาวาฮาวนะครับ เก้าสิบสี่ อเล็กซานเดอร์อาร์โน เก้าสิบห้า ถ้าได้อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาผมถือว่ายังไม่คุ้มนะ คือยังเจ๊งอยู่ โอบลัก เก้าสิบหก นี่ก็เจ๊ง ฮูเมลส์ เก้าสิบหก เจ๊ง คิมมิช เก้าสิบหก เจ๊งอยู่อะ ซานโชนี่ถือว่าเริ่มโอเคละ ซานโช อิมโบมิเล่ ลุยส์ อัมเบอร์โตนี่โอเค เบนเซม่าโอเค เบนเยเดอร์โอเค มาเน่ เบมบัปเป้ เลวานดอฟสกี้ เดบรอย โรนัลโด เมสซี่ เนย์มาร์ ฟันได โอเคหมด ตั้งแต่คิมมิช ตั้งแต่คิมมิชนี้ถือว่ายังพอดีพอดีนะ ตั้งแต่ซันโชเนี่ยขึ้นไปเนี่ยโอเคแล้วผมขอเลย เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ครั้งสุดท้ายแล้วไม่หวังต่ำ ไม่หวังน้อยครับ เราหวังสูงๆเลย ไปถึงขั้น เก้าสิบเก้า นี่ถือว่าสุดยอดที่สุด เพราะว่า เก้าสิบเก้า มันมีตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ เก้าสิบแปด มีตั้ง หนึ่ง สอง สาม ตัวทีเดียว เพราะฉะนั้น ขอละ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก อัพ ไปเปิดแพ็คเกลือๆรอแล้วกันนะ เอาความซวยออกไปนะฮะ โกแพ็คก็อย่าไปรู้อะไรเลย เปิดไปเล่นๆนะ สามใบแรกนี้ยังไม่มีแม้แต่แรนะครับ เป็นแรแต่ไม่ walk out นะครับ ก็ดีขึ้นมา น้อยมาก ยาวไปครับ ยาวไป เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้นว่ะ walk out ว่ะ walk out เฉย ดาวิดซิลบาก็มา โอเค เปิดแพ็คฟรี ใครจะไม่เอา ดาวิดซิลบา ดิโก้คอสตา โอ้ my god walk out มาเฉยนะครับ สัญญาณที่ดี สัญญาณบวกกำลังมา เฮ้ย อันนี้ก็มีธงว่ะ เฮ้ย walk เหมือนกัน อ๋อ Team of the Season so far ของ Rest of the World นะ โคล่า หิวน้ำอัดลมเลยนะ โคล่า แปดสิบเก้า walk out ติดต่อกันสองใบอ่ะ เป็นไงล่ะ สัญญาณบวก Prime Gold Players เหลือสิบห้าใบนะครับ เราจะไปเปิด Deluxe นี่ไม่มีอะไรเลย Mega Pack บอกเลยว่านี่เป็นแพ็คที่ underrate มากเลย คือมันดูเหมือนถูกนะ แต่มันดีนะ Electrum Players ใบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไป Small Electrum Electrum ยังจะไม่ได้อะไรเลย Small จะไปหวังอะไรวะ Small Electrum อะ มีอยู่สาม Small Electrum ดีกว่า Electrum อีกว่า โอนาน่าครับ เอาเป็นเอ่อ Prime Mix ก่อนแล้วกันนะ Mega Pack แล้วก็ Rare แล้วก็ไป Deluxe ลุ้นว่ะ เฮ้ย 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 อย่าบอกนะ Team of the Season So Far เฮ้ย ออกมาสีน้ำเงิน เราก็ตกใจ ยูเลียนแบรนด์ครับ แปดสิบสี่ การ์ดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก Mega Pack เลยล่ะ Mega Pack ชมไว้ว่า underrate ดูดิจะให้อะไรเราอะ มาดีว่ะ walkout ว่ะ แต่ไม่ใช่ Team of the Season มุลเลอร์ แต่ Mega Pack อะโอ้โห ชมไว้ underrate ให้มุลเลอร์มา ไม่แย่เลย ไม่แย่เลยบอกเลย ถือว่าทำดีครับ Mega Pack ทำดี walkout หลายตัวแล้วนะจริงๆ โอเค แพ็คสุดท้ายก่อนที่เราจะไป Deluxe มา Rare Electrum Players โอ้โห ก่อนจะไป Deluxe สัญญาณโคตรลบ ไม่มีแม้แต่ rare มัน rare ก็จริงนะ แต่ว่าตัวที่มันขึ้นแบบขึ้นหน้ามันเป็นแบบตัว คอนมีบอลอ่ะ มันเลย มันเรียบอ่ะ โอเคครับทุกคน ถึงความเป็นจริงละ Deluxe Team of the Season So Far Player ไม่รู้จะเกริ่นอะไรแล้ววะ ก็เอาเป็นว่า ขอพลังแห่ง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สถิตอยู่กับเรา ธงจะจะธงอะไรขึ้นก็พร้อมรู้ละมา ธง เยอรมันอย่าบอกนะว่า เอ้ย ไม่ซัมเมอร์ว่ะ ผมรู้ละ ผมรู้ละ ทำไมมันให้ เอส บี ซี มาง่ายจัง มันไม่ได้การันตีตามที่ผมพูดในรูปครับ มันเอาทุกตัวเลย มันเอาทุกตัวที่อยู่ในห้าลีกใหญ่ มันไม่ได้ มันไม่ได้เอาแค่ตัวโหดๆ ผมเข้าใจผิดเอง
Oh no!
แล้วตัวนี้ก็ถูกมาก อี เอ พอมาถึงขนาดนี้แล้วเหมือนความหวังมันเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่ะ พอละ เดโคที่เสียไป นักเตะหลายๆตัวที่เสียไป บราซิล บราซิล เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ริชาร์ลิสันเหรอ ถือว่าไม่แย่นะ ตอนแรกบอกแล้วว่าขอ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหม แต่พอมารู้ทีหลังว่าเออมันมัด มัดรวมห้าลีกใหญ่ ก็แบบ เออ กองหน้าก็เอาว่ะ กองหน้าก็เอาอ่ะ กองหน้าก็ยังดีครับ ดูราคาริชาร์ลิสันสิ ฮะ เดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นเย็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีคนบิดริชาร์ลิสัน หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่นสองพัน เดี๋ยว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 มันเกิดเรื่องตลกอะไรขึ้นฮะ มีคนบิดหกแสน บิดเก้าแสนแปด แต่ไอ้บิดหกแสนเนี่ยเดี๋ยวมีคนแซงแน่ดูจากดูจากทรงแล้วนะ เดี๋ยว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  ฝันอยู่ปะเนี่ย มีคนบิดริชาร์ลิสัน หนึ่งล้าน ซึ่งจะหมดในอีกสี่สิบวิ ริชาร์ลิสัน ซี ดี เอ็ม ด้วยนะ หนึ่งล้านเหรอ มีคนปรับตำแหน่งมันด้วย เล่นไปสองร้อยห้าเกม คนที่เอาไปใช้มันยิงไปสองร้อยสามลูก แอสซิสต์ไปอีกร้อย นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ อีกสิบห้าวิ จะถูก บิดไปในราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน กับริชาร์ลิสัน เก้าสิบสาม ที่มีคนเปลี่ยนไปใช้ ซี ดี เอ็ม แล้วก็ใส่ Engine ให้มันด้วย อีกห้าวิ สี่ สาม สอง หนึ่ง ใช่แล้วมีคนบิดริชาร์ลิสันในราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน แล้วมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย Stat มันมีอะไรดีวะ skill move สี่ weak foot ห้ารับรองโคตรสุด แค่เห็นแค่หน้านี้ก็สุดละ skill move สี่ weak foot ห้านี่คือสวรรค์ของกองหน้าแล้ว ความเร็วดี ยิงอย่างดี ยิงโคตรแรง เก้าสิบเก้า passing อาจจะไม่เท่าไหร่นะ กองหน้าไม่จำเป็นต้อง pass ดีหรอก dribbling ดีนี่ก็เป็นอีกจุดสำคัญ และที่สำคัญ physical ดีมันถึกครับ heading มัน เก้าสิบเก้า ครับ jumping เก้าสิบสอง ครับ ความดุดันมัน เก้าสิบสี่ ครับ stamina เก้าสิบเอ็ด ครับ ความนิ่ง composure นะครับ เก้าสิบสอง ครับ dribbling เก้าสิบเจ็ด ครับ balance แปดสิบสาม ปฏิกิริยา เก้าสิบเอ็ด ball control เก้าสิบสอง ครับ finishing เก้าสิบเจ็ด sprint เก้าสิบเจ็ด โอ พี ยังไงก็ โอ พี ยังไงก็ โอ พี ทั้งเร็ว ทั้งคม ทั้งพลิ้ว ทั้งแข็ง ทั้งถึก โอ พี ดูจากราคาแล้วหนึ่งล้านอ่ะ จะมีใครอีกอะที่ Team of the Season หนึ่งล้านอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยอ่ะ นี่ครับซันโชราคาหนึ่งล้าน เป็นตัวลุกไง ล้านกว่า คนนี้ขายเจ็ดแสน เพราะฉะนั้นไม่ใช่หนึ่งล้านละ คนนี้ขายซันโชในราคาเพียงเจ็ดแสน แปดแสนห้า เพราะฉะนั้นซันโชราคาถือว่าถูกกว่าริชาร์ลิสันละเบนเซม่า Team of the Season ครับ ห้าแสนด้วยซ้ำ ถูกๆเลย หนึ่งล้าน ดูคนอื่นก่อน ล้านหนึ่ง ราคาพอๆกับริชาร์ลิสันเลย เพราะฉะนั้น คลิปนี้คุ้มละ ไม่สนเดโค ไม่สนตัว Storyline หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็น Team of the Season so far จาก Objective อะไรก็ตาม เราได้ริชาร์ลิสันมา และราคา หนึ่ง ล้าน ประเด็นราคาคือ หนึ่ง ล้าน โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เพื่อนๆได้ทำ เอส บี ซี มาหรือเปล่าครับ แล้วได้เปิดได้ตัวที่ โอ พี ขนาดไหนก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ ไม่แน่อาจจะมีคนได้โรนัลโดหรือเมสซี่หรือเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้ Sigma Seven ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ไม่รู้ว่าจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับ FIFA ยี่สิบ อีกไหม ก็รอดูก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกก็จะทำมาอีกนะครับ ดีใจสุดๆ ได้ตัวราคาหลักล้านมาเอามาเล่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม Sigma Seven เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ